ก็จะมาเล่าเรื่อง เล็กๆน้อยๆนะบนรถทัวร์ให้ฟังนะครับ คือปกติแล้วเวลากลับบ้านเนี่ยครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะกลับโดยรถตู้นะครับราชสีมาบุรีรัมย์นะครับ ทีนี้ มีวันหนึ่งนะค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่ารถตู้คนมันเยอะมาก ก็เลยตัดสินใจขึ้นรถทัวร์รถทัวร์คือราชสีมาสุรินทร์นะครับ เราก็ไปนั่งรอ รถออกนะครับบนรถนะในระหว่างนั้นก็เจอเพื่อนตัวเองนะเพื่อนตัวเองเป็นตำรวจนะครับ เดินมาพอดีเราก็เลยทักทายกัน แล้วก็ชวนมานั่งข้างๆนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก่อนที่รถจะออกไม่ถึง 10 นาที ก็มีคุณยายสองท่านนะครับ เดินขึ้นมา เบาะข้างหน้าเนี่ยว่างหนึ่งเบาะนะ มีว่างแค่ที่เดียวนะเท่าที่สังเกตเห็นนะครับ เสร็จแล้วด้วยความที่สัญชาตญาณผมกับเพื่อนก็ลุกพร้อมกันเพื่อที่จะให้คุณยายนั่ง เพื่อนก็เลยบอกเฮ้ยไม่เป็นไรนะเพื่อนชายชาติตำรวจนะครับ เพื่อนก็ลุกขึ้นแล้วก็ให้คุณยายอีกท่านหนึ่งเนี่ยมานั่งข้างผมนะก็ขึ้นจากบขสใหม่โคราชนะ ขึ้นไปจนถึงแถวแถวโชคชัยนะก่อนถึงโชคชัยนะครับแถวแถวด่านเกวียนนะคุณยายก็ หันมาหาเรา นะครับ คุณยายหันมาหาเราแล้วคุณยายก็ถามว่า หนู ไปไหนมาอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าอ๋อไปโรงพยาบาลมาครับมาจากโรงพยาบาลเอ้าเป็นอะไรไม่สบายเหรอยายถามนะเราบอกอ๋อไม่ครับทำงาน แล้วยายก็เลยหันมามองเสื้ออ๋อสวัสดีค่ะ นะครับ คุณยาย บอกว่าคุณยายก็มาจากโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะในโคราชนี่แหละยายไม่สบายก็เลยไป หาหมอนะยายก็นึกว่าเราไม่สบายนะครับ เล่าให้ฟังเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องน่าประทับใจนะบนรถทัวร์นะครับ